เป็นประเด็นแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับสิ่งที่สวอังคณาออกมาพูดเนี่ยทำให้กัมพูชาจับไปเป็นประเด็น และทำให้กัมพูชาเอาไปโจมตีประเทศไทยได้อย่างยิ่งยวด นั่นก็คือเรื่องของการที่ วันนี้นะครับสวอังคณาออกมาพูดถึงเรื่องของการใช้ เอฟ สิบหก ในการโจมตีฝั่งกัมพูชา ซึ่งแน่นอนครับก็มีนักข่าวไปถามนะครับ เพราะว่าคุณอังคณาเองออกมาพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องของการเปิดเสียงหลอนที่ชายแดน และแน่นอนครับก็มีการตั้งคำถามไปถึงคุณอังคณานะครับสวเนี่ยครับว่า ตอนที่ ระเบิด บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ย มาลงที่โรงพยาบาลโรงปั๊มน้ำมัน บ้านเรือนประชาชน คนไทยเสียชีวิตเนี่ยตอนนั้นน่ะคุณอังคณาและนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ไปมุดหัวอยู่ตรงไหน ไม่เห็นออกมาพูดไม่เห็นออกมาบอกเลย แต่ตอนนี้นะครับโอ้โหแค่เปิดเสียงหลอน แค่เปิดเสียงผีเนี่ย พวกคุณเนี่ยออกมาเต้นแรงตั้งกา คุณออกมาไม่พอใจ คุณออกมาปกป้องเขมร ตอนนั้นคุณอยู่ไปไหนนะครับทางคุณอังคณาก็มีการตอบออกมาว่า แน่นอนครับว่าทาง กัมพูชาเนี่ยยิง บี เอ็ม สองหนึ่ง มาเนี่ยแต่ไทยก็ได้มีการตอบโต้ไปแล้ว ด้วยการใช้ เอฟ สิบหก นะครับด้วยการใช้ เอฟ สิบหก เนี่ยบินไปแล้วก็ไปจัดการ ซึ่งมันก็ทำให้ชาวกัมพูชา หรือทางประชาชนกัมพูชาเนี่ยนะครับทำให้กัมพูชาเนี่ยหรือประเทศเขมรเนี่ยเสียหายอย่างหนักเสียหายอย่างมาก โอ้โหตอนนี้เป็นประเด็นเลยครับ เป็นประเด็นนะครับเพราะว่าทางสื่อของกัมพูชาซึ่งแน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่าสื่อของกัมพูชาเนี่ย ควบคุมโดยนะครับหลานของฮุนเซน ควบคุมสื่อทั้งหมดตอนนี้ในกัมพูชาเนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่าทางสวของไทยสวของประเทศไทยเอ่ยชื่อเลยครับว่าเป็นสวอังคณาเนี่ยได้ออกมายอมรับ ว่าประเทศไทยใช้ เอฟ สิบหก นะครับในการถล่ม ในการจัดการกัมพูชาในการ เล่นงานกัมพูชานะครับและที่สำคัญมีการไปบิดเบือนอีกนะครับว่า คุณอังคณาเองเนี่ยยอมรับนะครับว่าไทยเนี่ยเป็นคน จัดการกัมพูชาก่อนเป็นคนเปิดกัมพูชาก่อนเป็นคนทำร้ายกัมพูชาก่อนโอ้โหบอกได้เลยครับว่าสิ่งที่คุณอังคณาพูดตอนนี้ กลายเป็นทุกอย่างที่คุณอังคณาพูดเนี่ยเป็นประโยชน์กับกัมพูชา เป็นประโยชน์กับทางเขมร ผมอยากจะถามคุณอังคณานะครับว่าคุณเองเนี่ยเป็นสสเป็นสวของประเทศไทย การที่คุณพูดแบบนี้แล้วส่งผลเสียส่งผลกระทบ ส่งผลร้ายกับประเทศไทยแบบเนี้ย คุณยังน่าชื่นตาบานได้อีกหรือ หรือว่าจริงๆแล้วคุณต้องการออกมาพูดเพราะคุณต้องการแบบนั้น คุณต้องการให้เอาคำพูดของคุณไปโจมตีเพราะคุณพูดในฐานะของสวของประเทศไทย ทบทวนนะครับ วันนี้คุณอย่าลืมนะครับ คุณจะเป็นนักสิทธิมนุษยชนเป็น เอ็น จี โอ เป็นอะไรของคุณแล้วค่ะ แต่คุณกำลังสวมหมวกของสวอยู่ เวลาคุณจะพูดอะไรน่ะคุณคำนึงถึงด้วย แล้วตอนนี้ผลกระทบที่มันได้มา คุณบอกว่าวันนี้การเปิดซาวน่ะจะส่งผลกระทบกับประเทศผมยังไม่เห็นผลกระทบอะไรเลย แต่ตอนนี้ ในประเทศกัมพูชา เอาคำพูดของคุณไปว่าประเทศไทยนับสวของประเทศไทยเนี่ยยอมรับ ว่าประเทศไทยเนี่ยโจมตีกัมพูชา ทำร้ายกัมพูชา เอา เอฟ สิบหก ขึ้นบินถล่มกัมพูชา มันหมายความว่ายังไงครับ ผมถามหน่อย นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือสิ่งที่คนที่ชื่อได้ว่าสวประเทศไทย พูดออกมาแล้วส่งผลกระทบกับประเทศไทยอย่างร้ายแรงครับ